ครับแฟนๆลุยสาน Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับกับครูกอบในช่องลุยสาน Channel นะครับมื้อนี้พากันมาเก็บเห็ดป่านะครับก็สิได้พ้อเห็ดมันปูนะครับ เห็ดมันปูเต็มเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละเขาเอิ้นว่าเห็ดมันปูลักษณะคล้ายๆกับเห็ดขอนนะครับ ดอก เหลืองๆนะครับ ดอกเหลืองๆนี่แหละครับเขาเอิ้นเห็ดมันปูเนาะ นี่ครับขึ้นกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเห็ดชนิดนี้ นะครับ เก็บหลายจนได้เรื่องจนแตนตอดพี่น้องสุดยอดเลย
หาเห็ดจนแตนตอด
หาเห็ดจนแตนตอด นี่แหละครับ โอ้หลายเห็ดมันปูเนาะครับ จักหลายบ่หลายก็เบิ้งที่ล่ะพี่น้อง
คุณน่ะเต็มกระตา
มื้อนี้เอากระตามาใส่อยู่
เอามาใส่ใส่มือ
นะครับเอากระตามาใส่อยู่ พี่น้องว่าโอ้ยเก็บเห็ดจังไดบ่ฮู้จักเอากระตามาใส่ว่าซั่น ผมเป็นคนมักย่างนะครับแต่ว่าบ่มักถือ
โมมันดอกน้อยก็อย่าเอาหลาย
เอาแตะถุงไปก็แล้วนะครับ
โอ้ยมันบ่หน่อยเด้นี่
ครับได้ถึงเห็ดไข่ นะครับเห็ดตะไคร้อยู่ในถุงนะครับ ได้ฮอด เห็ด
บ้าน
หำฟ้านนะครับใส่ละเห็ดหำฟ้าน นี่นะครับนี่เห็ดหำฟ้าน ดอกบักใหญ่ครับ พวกนี้เสียใสหากฝอยล่ะครับ นะครับเนาะหากฝอยในการเกิดนี่แหละครับนี่เห็ดหำฟ้าน
หลายพุ่น
โอ้นี่
เครื่องกระตาพุ่น
มีแต่อันใหญ่ๆดอกใหญ่ๆ
พุ่น
ครับ
พุ่น
เห็ดหำฟ้านเห็ดหำฟ้านกับเห็ดมันปู
พุ่น พุ่น
ครับ
แต่บักใหญ่ๆพุ่นพุ่น
พูนครับบัดนี้ พูนนะอยู่ทางในพูนครับ เดี๋ยวสิมาเก็บเอาทางนี้ก่อน
อันนี้เฮ็ดใต้เบี้ยดอกนี้เอามาซื่อ
เห็ดมันปู เห็ดมันปูนี่นะครับ เก็บไปเก็บมาบ่เบิ่งดีหลายก็ แตนตอดเอาซะ ประมาณเกือบ20แม่ครับ สุดยอดเลยแซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บไปทั้งซ่วงเลยครับบัดนี้ ตอดทั้งหัวทั้งแขน ครับนี่แหละครับโอ้ยหลายแห้งครับ
หาเป็นผืดอยู่
เห็ดมันปูเห็ดมันปู เอาไปหมกแซ่บๆเลยครับนี่
ใส่ไข่
หมกใส่ไข่ นะครับ ไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ดีครับ
ใส่นกกระทา
ไข่นกกระทามันบ่เป็นตะกินหรอกครับมันน้อย ครับ
หายแห้ง
หลายพูนอีกวังหนึ่ง
วังหนึ่งอยู่ไส มันอยู่ทางเข้ามาแม่นบ่
โอ้ครับย่างมาพ้ออีกแล้ว เบิ่งหันเป็นเห็ดมันปูอันนี้ เห็ดปวกครับบัดนี้ เห็ดปวก ปวกตาบ ครับ นี่นะครับ ก็ขึ้นดอกเดียวโคโล นี่แหละครับ เอาเสียมมาแซะจักหน่อยแน่ พอได้ดึงขึ้น เอาครับ เอา
โอ้ เห็ดปวกมางามแท้นี่แหม
แซะจักหน่อยครับ นี่แหละ
มางามมาสวยแท้
นี่ครับ หมูมันอยู่ไสล่ะ
หมูมันก็หา
เอิ้นมันน่ะแม่
หมูมันก็อยู่หลังฐานเขาเก็บไปแล้ว
เอา พูดนะครับ โอ้ย คักกระดอกกระเดียนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ กับครูกอบในช่องลุยสานแชนแนลนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจในเรื่องหัวเชื้อก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0884722990 นะครับ หรือ 0909101990 นะครับ แล้วก็พ้อกันใหม่ ID ไลน์ก็ 0909101990 ครับ ID ไลน์ ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ